สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับน้ำอ้อยอีกแล้วนะจ้า เฮามาออกกำลังกายกันค่ะ มื้อนี้6 โมงครึ่งค่ะ เฮามาออกกำลังกายประมาณ 35 นาทีเนาะค่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดธุระค่ะ เฮามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกเลยเนาะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 มาชิงกันค่ะ 50 มาต่อท่าสองกันค่ะ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ต่อท่าสอง ต่อท่าสองกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 เอาให้นับเป็นครั้งนะจ๊ะ ประมาณ 40 ถึง 45 นะจ๊ะ มาชิงจ้ะ ท่าที่สามจ้ะ สลับขากันเนาะจ้ะ ขาซ้ายก่อนจ้ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 เกร็งหน้าท้องไว้คือเก่าเนาะจ้ะ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ครั้งละ 20 พอเนาะจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 มาชิงจ้ะ 9 10 11 ท่าที่สี่จ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 มาชิงจ้ะ ท่าที่สี่แล้วเนาะจ้ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าที่ 5 จ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 มาชิงจ้ะ ท่าที่ 6 จ้ะ เฮ็ดเทื่อละข้างนะจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เปลี่ยนข้างจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 มาชิงจ้ะ เต้นอยู่กับที่นะจ๊ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 24 25 26 27 28 29 30 31 ท่าที่ 7 แล้วจ้ะ ย่อไปข้างหลังจ้ะ แล้วก็บิดไปจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 12 33 34 35 ท่าต่อไปจ้ะ มาชิงก่อนนะจ้ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าที่ 8 ท่าสุดท้ายจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เส้นข้างจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 พัก 1 นาทีจ้ะ ไปหาน้ำกินก่อน มาค่ะจ้ะ มาต่อเซตที่ 2 กันเลยนะจ้ะ เริ่มจากท่าแรกคือเก่าจ้ะ เกร็งหน้าท้องไว้นำเลยจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 มาเช็งจ้ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ท่าที่ 2 คือเก่าเนาะจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 มาเช็งจ้า เริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ท่าที่ 3 แล้วจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หก ต่อจ้ะ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เปลี่ยนข้างจ้ะ เกร็งหน้าท้องไว้นำเด้อจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 มาชิงจ้ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ท่าที่สี่เนาะจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 มาชิงจ้ะ อันนี้เซตที่สองเลยจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ท่าที่ห้าแล้วจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 11 32 33 34 35 มาชิงจ้ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ต่อไปท่าที่หกแล้วจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เปลี่ยนข้างจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 มาชิงจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ท่าที่เจ็ดแล้วจ้ะ เปลี่ยนข้างอีกแน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 มาชิงจ้ะ ท่าที่แปดแล้วจ้ะ ท่าที่แปดสุดท้ายแล้วเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ต่อท่าที่แปดสุดท้ายแล้วจ้ะ เอาก็ยกขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ครบสองเซตแล้วนะจ๊ะ น้องอ้อยก็สิเฮ็ดต่อเซต 3 แล้วก็เซต 4 นะจ๊ะ มื้อนี้มันอ้อยบ่ได้เบิ่งโค้ชเด้ค่ะ น้องอ้อยนับเอาแล้วก็มีนาฬิกาอยู่เนาะจ้ะ ก็สิเกินไปแน่เนาะจ้ะ แต่ถ้าเฮาไหวเฮาก็เฮ็ดเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปออกกำลังกายน้องอ้อยเอาไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย